สวัสดีครับ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ ก็วันนี้ ผมจะพามาดูไก่ไข่อายุ10 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เวลานี้เป็นเวลาให้อาหารเที่ยงเขานะครับ ไก่รุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวขนาดก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวเล็กอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่า อยู่ประมาณไม่เกิน 5% แล้วครับ แต่ถ้าคนเลี้ยงไก่ก็คงคิด สำหรับผมก็คิดว่าเยอะนะครับ ที่มีตัว ดูแคระ นะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอน ช่วงเขาเด็กๆนะครับ แต่ ภาพรวมก็โอเคครับ เพราะว่า กินอาหารเก่งแล้ว แล้วก็อาหารมีให้กินตลอดนะครับ เปิดไฟให้ ก็เลย บางตัวก็ขนาด ตัวก็เริ่มตามทันแล้วครับ ตามทันตัวที่ขนาด ปกติครับ เนี่ยดูความแตกต่างขวาซ้าย ตัวนี้แคะครับเนี่ย เพื่อนเขาตัวใหญ่หมดแล้ว ตัวเองยังตัว เล็กอยู่เลย ก็จะมีโซนนี้ ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก จะอยู่เป็นกลุ่มเขาเลยตัวเล็ก ถ้าตัวสมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ แข้งขานี่ก็ เหลืองครับ เหลือง ออกสีเหลืองแล้ว หนาวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแล อย่าให้ลมโกรกมากนะครับสำหรับ เล้าไก่ ดูอีก คอกหนึ่ง เป็นตัวผู้ก็จะตัวใหญ่ที่สุดแล้วครับ กินเก่ง แข็งแรง แย่งอาหารเพื่อนได้สบาย ครับ ไก่ไข่โรมันบราวน์นะครับ อายุ 10 สัปดาห์นะครับ